บายดีเด้อพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็สลากมาเป็นคนขับรถให้น้องพามีคือเก่าแล้วพ่อพี่น้อง มากับครูใจสละ โอ้น้องพามี โดย พากระแตะเนาะ มีแต่งามๆโดย โอ้ สบายดีเด้อ
ซื้อผ้ากระจาดมาเด้อ
บอกแล้วแผ่นละแปดสิบพัน
ไปหาถ่ายอยู่บ่
ถ่ายรถ ขออนุญาตด้วย <laughs> เดินนะคอยน้องอันนี้ก็ขางตลาดลักแปด เมื่อนี้ก็มาเป็นคนขับรถให้น้องพามีคือเก่า
จะจะเป็นโชเฟอร์บ่
แม่นเป็นเฉพาะรถเมื่อนั้นสละเขียนบ่ถึกเนาะ เอฟ ซี ก็ว่าสละเขียนยังว่างงว่ะ
คนขับรถไม่ใช่โชเฟอร์บ่
โชเฟอร์
พี่น้องเลยเนาะโอ้ย
เดี๋ยวสละไปสอนมันก่อน
จับกล้องไอ้สาวหล่านำพี่น้องเลย ไหนได้อยู่บ่ มัดในเฮาบ่ได้บ่
เจ้าอะไรวะ เจ้าบ่มีไม้บ่ ไม่ใช่
มัดมัดก็บ่ได้บ่
ได้แล้วมันเจ็ดแผ่น
อืม เอาเอ้ยแต่ละเทื่อเฮาเอาเมื่อจังไดแต่ละเทื่อเอาเมื่อ
เอา เอามือฮะบอมันมีมันมีคำนี้ไม้ยาวเนี่ยก็เอามาสอดที่นี่ก็ได้ มันต้องมาที่เอาก่อนเนาะ เขาจะมีเยอะอ่ะมันจะมีเยอะ เขามีอย่างนั้นเลย
ได้บ่เออล่ะมันยาวโพดได้เฮาว่าเอ้ย มันบ่ยาวโพดบ่
ได้ได้ได้
อ้าว อย่ามันเกาะรถเพิ่นหั่นแหละเนาะ
เอาจะรอขึ้นมาพาดผ่านไปแล้วก็มัดด้วย มันอ่อนแล้วมันมันเขาบอกหากเจ็บแผ่นก็ก็ได้อยู่พวกมันอ่อน มันบอกคือเขาแต่ตะกี้ น้องอ่อน
มันลองแล้วเจ็ดแผ่นมันหน่อยๆได้
เชื่อเขาเลย
มันลองจับ
เจ้าก็เอาลงเอามาใส่เยอะ ตัวหนึ่งสามแผ่นตัวหนึ่งสี่แผ่นเอา
จะใส่แบบไหนล่ะต้องเกี่ยว
บ่บ่เราก็เอามาเอาเชือกมามาโซ่
ได้บ่เอาเที่ยวเอาสองเที่ยวเป็นหยัง
บ่บ่ท่องเที่ยวนะเที่ยวเดียวนี่แหละ
เอ้ยเนาะ
มึงเอาทั้งที่เอากระบอก
ที่แห้งบ่ได้
บ่
นี่บ่แนวหมันเจ้าเอาลวดได้บ่
ไม่ได้เหยียบเนี่ยเขาเ
ขี่รถดาวไปซื้อ ละ ได้ แหวนกับบ่มี แนมหลัง ซื้อละแล้วแบบเอาใส่กระตาแบบโอ้ยบ่มีกระตา แว่นก็บ่มี
ช่วยได้หลายเอารถยากดิ
หอยแต่แว่นก็หอยแต่บน รถงามๆแล้วเจอสลา
แป๊บหนึ่งด้วยนะพ่อพี่ เฮ็ดค่ะ ปาด พอดีเกือบสองชั่วโมงแล้วพ่อพี่เลย ลงพิษนี่ค่ะ ได้ลงได้ลงใหม่ได้ดีจังได้อีกเนี่ย ตลาดว่างโฆษณาแป๊บนึงเดี๋ยวมันสิบ่ทัน หากระลงได้บอกเขาเยอะ
โอ้ยเนาะ
เหลือแห้งเลย
ได้พี่น้องไอ้เดียวแค่ได้ประมาณ ตลาดพักจะได้เนาะ ปากกระจาดเย็บแผ่นยังไงสลาได้ก็ มากันสองคนเราน้องฝากเป็นกำลัง
โอเคพ่อพี่น้อง ก็เต็มรถอันเนี้ย <laughs> โดยเนาะมีแต่เราที่เดินทางกลับเนาะ
แม่นไปพ้อกันอยู่พุ่นเนาะ
โดย โดยไปไปพบพ่อกันอยู่
โดย
นะ พ่อพี่น้องมา เดี๋ยว เมื่อไหร่กัน มาทางเขาแล้วพ่อพี่น้อง รอหาผู้ ผู้ผ่านทางเนาะ ตอนนี้กัน โดยพ่อพี่น้องสลากมาหอดทางเขาเพื่อน น้องน้อยเพิ่นแล้วพ่อพี่น้องครู แต่สลากกำลังสิผ่านทางเนาะ ดูพากระแตกกัน มาส่งโจรอีกแล้วพ่อพี่น้อง สบายดี โดย
เดี๋ยวจะได้ตามกันไป
โดยโดยมาลงคลิปวะ โดยเนาะสลากกระถาน้องพามีพ่อพี่น้องผม โอ้มาเลย น้องไปเขามันยิงเขา เฮ้ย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 หากันมาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แก่ไม่
เอ้า มีเจ้าของเฮือนอยู่วะนี่ฮะ
และเพราะว่าผมจักมันเดินทาง
มันแด้มันเขาสิเขา
เอาพอดีเลย
โดย
มาเลย มาอีกแล้วไปซื้อกันนะ
ไปซื้อผ้ากระจาด กับทางกระซีที่มามุงเลย ไปเลยลูก บ้างแม่เทียนหันมา
นี่โซลาร์เซลล์
โดย เดี๋ยวสมัครมา
อืม
เอาเสือมามัด แป๊บนึงก่อน
โอ้โห
โอ้มีแห้งเลย
มันยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่เพิ่นจกโจมทางมาน่ะ
อันนี้ยังไม่ได้
ตัวโง่เข้าไป
ถามไปบุญกันแล้วลูก
เออผมต้องการเนาะ
โดย
เอาอันเวลามากับพอดีแล้วสะเดี๋ยวนั่งนั่งตรงนี้ก่อนก็ได้ให้ลูกมา
โดย มาที่นี่
เป็นยังไงรถได้ใส่ที่ที่ม่วนอยู่บ่
ที่ม่วนที่เก่าแล้วแต่
บ่ได้ขี่มาบ่มื้อนี้
บริขี่มาเพราะว่าเอาอันนี้มาแกะของ
เออ
อ้าวเห็นแต่แต่
ไรไปได้ฉลาดคน
โอ้ย
ได้ลูก
เออมันยัง
ทางนี้บ่ไปทางนั้น
อ๋อ เอาสาเวลาพอดีบ่เชียงเข้ามากี่รถเห็นอันน่ะทาง
โดย
อาจจะแม่นเจ้าของที่เพิ่นอยู่นี่บ่จักเพิ่นมาถามบ่แจ้งที่นี่
แม่นบ่
เพิ่นว่าถามบ่แจ้งว่า
โง่อ่ะเยี่ยมเป็น
คนมาแต่ไสถามอีหล่านี่ได้ไปขออนุญาตเพิ่นได้บ่มาปลุกนี่ว่าซั่น
อ๋อ วันนั้นหน่วยบ่ผู้ชายขี่รถเครื่องเข้าบ้านบ่
แม่น ใส่เสื้อชุดทหารไหม
ขี่รถรถจักรหรือรถหยัง
รถจักร
ต้องใช้หัวหัวหน้าหน่วยที่ว่าเขายายล้วงเขานำบ่จัก
แม่นบ่
แม่นแหละแม่นแหละ หัวหน้าหน่วย
น่าจะแม่นเพราะว่าเพิ่นถามบ่แจ้งว่า
โดย
เพิ่นนึกว่าบ่เชียงพาทั้งน้องเพิ่นมานะก็เลยว่าเอ้าบ่แม่นเด้อล่ะว่าซั่นเลย
โดย หื
แม่นบ่
ทางอันนี้แล้วเพิ่นมาอยู่กับเขายายล้วงได้ตอนน่ะ
อ๋อแต่ว่ามันมาปลุกอยู่นี่นะ
โดยสลายแล้วบ่ไง ก็ยังบ่ทันอันนี้ไผเลยเนาะ สลาสลามาสลาก็มีแต่ให้น้อง พาไปขอบอกพ่อบ้านเพิ่นว่ามาอยู่ในนี้
แม่น มีแต่อันตามนั้นแหละคือเครื่องฮู้กันแหละเฮาสิไปบ้านไหนก็แล้วแต่
โดย แม่นต้องขอบอกเพิ่นเนาะ
เฮาเฮาเฮาเป็นคนบ้านอื่นเด้เฮาต้องบอกในบ้านนะว่ามาปลุกมาหยังบ่แม่นหยังดอกคือเพิ่นเป็นห่วงคือเป็นหันเป็นนี่มาได้
โดย แม่นแม่น
มันใช้โทษใช้หยังบ่ได้เดะ
โดย แต่สลาก็ลืมคิดไปตอนนี้
จักเฮ้ยบ่เดียวนี่
แม่น
แล้ว
เอาแล้วนะไปถามเขาก็สิกินน้ำบ่แม่นบ่
โอ้แท้นี่เนาะ สิล่มฮอดงัวละบาดนี้ตู้นั่นก็
เขาพอดีแซ่เนาะ โอ้
อ้าว
ยกระดักกระโดด
บ่ได้พี่น้องเอ้ยงัวเฒ่านี่มันยากเด้คือคนเด้
แม่น
บริยาบดอกพอดีกิน
บ่ได้กินหรอ สิยำได้บ่เจ้า
เออ
พอยำมาได้กับเจ้ายำ
เวลาก็สิไปบอกเพิ่น ลืมลืมคิด
แม่นนะเนี่ยคือ
โดย
พอไปเชียงก็งงคือกันนะเพิ่นถามพี่นี่ก็เลยเอ้าอาจจะเกี่ยวกับนี่แหละเพราะว่าต้องเฮาต้องบอกเพิ่นนำ
แม่นแล้วเนาะสลาใหญ่มาอยู่นี่สลาก็ยังไปบอกเพิ่น
แม่น
ขนาดสลาอยู่นี่นะได้บ้านเดียวกันนี่แหละ
แต่แต่ก่อนนี่ล่ะอยู่นี่ก็ไปบอกเพิ่นบ่
โดย แม่น ใหญ่แบบว่าเฮาสิย้ายไปที่ต้องบอกเพิ่นน่ะนะว่าเป็นหยังมาเพิ่นก็ได้รับรู้นำเนาะ
เอาง่ายซะ
บ่แล้วพอละพอ
ฮอดมื้อเฮาสิออกหรือเฮา
โดย
เขาเนี่ยก็บ่ได้ออกมาใกล้เขา
ออกสิเข้าเฮาก็ต้องบอกเพิ่น อายุไสก็
สิไปว่าว่าว่า
ใส่ส่งน้าโพดมันก็เลย
โอ้ยเมียนั่นเขาจะฝากลูกแล้วอยู่หัน
งัด สามโต
ลูกหัน เล่าก็บ่มาใกล้
มีมีแต่อันไปบอกเพิ่นนะเนาะ
โดยโดย
เพิ่นได้รับรู้ว่าน้อง อ่าเพิ่นมีนำกันจักคนมาแต่บ้านใดเมืองใด
โดย ก็ มือวันมือวันคานเนาะเอื้อยจะกลับเนาะ ไปเรียนหนังสือ
บอกเพิ่น ใจนะเพราะว่ามันคนก็ออกมัน
โดย
หลายเนาะจักแม่นหยังแม่นยาบัดนี้โยธรรมดาเด้
แม่น มันย้ายมาอยู่หลายคนเลยเด้ หรือว่าไปอยู่น้ำแม่บ่ ไปจะเข้าเงี้ยมันอยากไปอยู่น้ำแม่ว่าย่อไปอันนี้มันว่า
เพิ่นว่าไปเมื่อวานใส่บุญบ่
โดยเพิ่นว่ามันใกล้โรงเรียนเด้เว้าเมื่อคืนถามเมื่อคืนนี่เอื้อยเพิ่นก็ไปโรงเรียนเลยถามว่าเพิ่นบ่อยากเข้าบ่เพิ่นว่าอยากเข้าอยู่เพิ่นว่า อันสลากเลยว่าถ้าอยากเข้าแล้วมาอยู่พุ่น
เออจบไปโลด
เดี๋ยว <laughs> ไม่เท่ากัน ไปบ่
เราก็สิโจมนำ
ไป อีหลีบ่พอจะสิบ่นำไปหาข่อยบ่ <laughs> บ่ได้ได้พอจะนำไปหาข่อยแต่เราบ่ฮู้เฮือนดอกเนาะ จังไดเราตั้งข้อหาว่ารักลูกเราเห็นได้บัดนี้
ใหญ่เด้ติ
แม่นนั่นแหละ เราบ่ว่าว่ะ คือว่าแล้วเนาะเราบ่ได้ค่อยสนใจปานใดเนาะ
เริ่มมากเนาะสังกะสีกะสีได้มู่ก่อนแล้วจึงอันนั้น เป็นสีตอก
อันนั้นหาน่ะหาน้องพามีก็ได้
เออถ่าถ่าแล้วก่อน
ทาง ประจำการเนาะมานำกันเนาะ
เลย
ถ่าเจ้าภาพก่อนนะ
มานำกัน แล้วก็มาฮอดเมื่อกี้นี้
อันไปซื้ออยู่ใช่ลักแปดบ่
น้ำลงไว้
ละแปด หากระจาดอันแปดสิบพัน
โอ้แพงอยู่แล้ว
โดย ตอนนั้นเจ็ดสิบ บัดพ้นอาทิตย์มาแบบว่าแปดสิบเลย อาทิตย์หน้าจะว่าเก้าสิบบ่จัก อยู่เขาแห้งบ่ลูก กินกับกินแห้งขาก็ได้ หมดแล้ว
เห็นบ่แล้ว เนาะ มันสิย้ายไปเฮียนไปนำเวลาอยู่พุ่นก็กระตูบนี่ก็หากะเฮ็ดมันก็นั่นแล้วบ่เนาะ
มันจะตั้งแต่แล้วเนาะ
เออ
หรือว่าให้แม่ย้ายมาอยู่พี่นะบ่
มาโลดดอก บ่แม่นมา
มามาเฮ็ดทานอยู่หม่องนี้ก็ดีคือกันได้แบบมันเพิ่นเนาะ
แล้วมาก็บ่แม่นว่ามาแต่ผู้เดียวติบาด
มาหมดเลย <laughs> เอ้าบัดเวลาสลับไปเองกองถ่านไปเบิ่งต้นถ่านกับเพิ่นและเราอยู่นำกันเนาะนอนเป็นหมู่กัน
เออมาเบิดนั่นแล้ว
มาเฮาสิไหลให้เฮา
เนาะ
เฮาต้นเจ้าแห้งเลย
ย่อลง
อุ้ยอุ้ย
ซื้อแล้วมันก็ ไปมา
เขากระทึกระวังอย่ามันถึงลงไป คือมาเช้าแท้มื้อนี้
ไป
เจ้า
บ่ายโมงนี่ได้สองโมงได้
แม่นบ่ คือว่าแล้วแดดบ่อยากแห้งบ่ได้เนาะมื้อนี้
อืม เพราะว่าอยู่คืออยู่ไทยแต่มื้อนี้ฝนตกได้พี่น้อง
อืม
นึกว่าย่านแต่ว่าสองโมง
แต่พอแล้วมันจังแบบอันนี้เนาะ คันอยู่นี่ตกก็ดีขึ้นแล้วมันจังห่มเย็นเลยเนาะ
เย็นอากาศเย็นๆเนี่ยจักหน่อย
โดย หิวข้าวแล้วบัดนี้
แม่นอยู่ก็อันเพิ่นว่าปิ้งไก่ขี้หนูว่าซั่น
ปิ้งไก่มีลาบมีตำบักหุ่งตั้งแต่โดนๆเลยตำบักหุ่งกัน
อ๋อ
ตั้งแต่สลากก็บอกทำมีไป เพิ่นก็ถามกินพร้อมกันนั่นเลย
อันนี้ได้
โดย
เอาแต่ว่าเอามามื้อนี้บ่
แม่น
ไทยอยู่ดอกเนาะบ่หลายมื้อแล้ว
เอามามื้อนี้แหละ บ่แล้วโอ้ยหลายมื้อไปกิน เอามามื้อนี้แหละ บัดนี้เฮามาฮอด ทางสะบุญผู้ซื้อมาออกไป ซื้อกระติกอันบ่จะซื้อหยังให้ทางนางน้อยเพิ่น บ่แม่บุญจะไปใส่
คือว่าออกไปข้างนอก
อันนี้ห้องเช่าเช้านะยืมมาใส่น้ำก้อน
สิเมื่อยเนาะเรากินข้าวได้นี่
ดมมือเหือเลย
หอมบ่
หอมอยู่ เนาะ
มันก็สดชื่นเท่านั้นแหละเนาะเดี๋ยวเพื่อนตัวเอง
มันก็มีแห้งเงาและเนี่ย หากระสือเมื่อวานนี้ยังมาทันสักแต่ว่าใจ เป็นว่าแม่เจ้าชายเนี่ยคือโจรเลยเพิ่นว่า เมื่อคืนนี้มาเอิ้นเฉพาะแล้วมันจะอยากเปิดประตูเนาะ หลักจอบมาเบิ่งเพิ่นเมื่อคืนเนี่ย
แต่ว่าอันนอนตัวนี้ก็อยู่กับกับน้องบ่
อยู่กับเอื้อย
เอ๊ะอยู่กับเอื้อยบ่
โดย อยู่สองคนเมื่อคืน ตลาดก็ใส่กระแจเอาโซ่ยืมโซ่ขโมยมาใส่เพิ่นเมื่อนี้เลยเทศใหม่
เอาเสร็จแล้วเอามากเฮ็ดใหม่ได้นี่เนาะ
บ่ได้มากแล้วตัวนี้ มีแต่เห็ดห้องต่างหากแว่น
อ๋อบ่ได้มาเฮ็ดห้องใหม่เลยบ่
โดย
คักเลยแบบซี่กันเนาะ
โดย
หลังคาไปคักเลยในมุงนี่
น้องทงก็มาเฮ็ดซอย
โอ้มาบ่
มามา
โอ้
มาเพิ่นมาขึ้นซอยเพิ่น
เป็นที่ไหนเนาะอันทางหมู่บ้านสบุญเนี่ยจะเป็นที่ไหนกัน
ก็ เงียบแล้ว
เงียบบ่
ตั้งแต่หมดแล้ว
บ่ได้เข้าไปเลยเด้อ
สะพานพุทธบ่ค่อยเขาไปก็เงียบแล้วตะกี้มันก็ ตื่นสมาก็ไปไปไปมัน มันก็เลยเงียบ
คนหาอยู่หากินเนาะ
แม่นพอคำมาแล้วก็เฮ้ยเพื่อนมันว่าซั่นซะ
พุ่นละมีโอกาสวันเวลาสิเข้าไปอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง
โดย
สำหรับทางบ้านทางชาน
โดย ผู้เอื้อยเพิ่นไปใช้แล้วผู้ใหญ่
ว่า YouTube บ่ เนาะแต่เนาะเดี๋ยวอัน ให้ทางเวลาเพิ่นดำเนินการต่อตัวนี้พี่น้องเราก็เติมเนาะเดี๋ยวอันนี้ลาไปซื้อข้าวเที่ยงก็ได้เด้อคือเก่า
โดย โดย
ของก็ได้อยู่ได้กินนั่นแหละ
สบายดีเด้อ
โดย
เดินทางปลอดภัยเลย
ตามนั้นเด้อล่ะไปบอกเพิ่นเด้อส่วนมันแบบ เป็นความมันนี่ว่า
แม่นละ
บอกเพิ่น มาหาสู่ตัวเพิ่นมาถามมัน งงคือกันได้บ่แจ้งญาตินี่ก็บ่แม่นงงแล้ว
ตอนสลากก็ลืมนะแบบผิดบ่ทันเนาะ
เออ
ไปขอไปบอกก่อน
นะบ่เป็นหยังหรอกมีแต่ไปบอกไปบอกเพิ่นนั่นน่ะก็มีแต่ว่า
โดย คุณ
คนเลยบ่หรือจังได
ฮะคุณยังว่าใช่เลยไม่ใช่เลย
บ่ได้ติ โอ้ถ้าโอนก็บ่ถ้าพามีกัน
เนาะพ่อพี่น้องสลากอะมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีแต่โห น้องเขามีไปใช้เด้เนาะ ขี่มาตำลังกันเมื่อกี้นี่ เอ้า สบายดีลุงน้อย
โอ้สบายดี
เอาเจ้าบ่ขับมานี่ฮะหรือว่าไง
เจ้าแล้วครับ
เอาบ่
เมื่อนั่งซื่อ
เอาสบายดีน้องอาตี้ เนาะ สบายดีเด้อแม่ว่าเป็นผู้ใดนี่มานั่งในเป้นี่เลย
โอ้หัวหน้าใหญ่แล้ว
อ่ะสบายดีว่าจะมั่ม
สบายดี
โอ้น้องขบสุดเลยเนาะในนี้เนาะวันนี้
กะทิ
เป็นไงลุงน้อยความรู้สึกได้ขับรถซาเล้งนี่
อ้าวดีใจ นั่งก็ดีใจ
<laughs> เลย
สิมานี่แหละมาแอมพาซอยจะมั่มนี่แหละกับใจ
โดย
โอ้ทั้งที่
ไม่แป้นมาน้ำหลังบ่
อันเอาที่เป็นเอาทีละอย่างก่อนรถเฮามันทำน้ำหนักบ่ค่อยได้หั้นนะ
อืมแม่นแหละบ่แม่นเลย
น้ำหนักเฮาก็พอแห้งแล้ว
อัดก่อนแล้วก็อยู่เนาะ
โดย
เขาบ่มาส่งให้บ่ มาลุงน้อยซื้อเขาก็บ่ส่งให้หมด
ฮะ ไม่ ลุงน้อยคนพิเศษเนาะ
เออส่งบ่ได้ไปไล่เถื่อมาบัดเดียวเลย
พอหยอกลุงน้อยเด้อพ่อพี่น้อง
แต่ว่าขอโทษลุงน้อยจ้ะ
เลย
โอ้ส่งหมดบัดเดียวเลย
มื้อนี้ได้หยังมาฝาก ได้หอยยิ้มบ่ โดยเนาะหอยเนาะ กะ เดี๋ยวหาบ่าเขามีมาจากอารมณ์เนาะ เนาะหอยเนาะ โอ้ทางนี้กะเอาสบายดีนะสะบุญ
โอ้ยสบายดี
กำลังสิเมื่อบ่
ว่าสบายดีไปได้คลิปเป็นวัด
โดย
กำลังสิก้าวไป
โดย
ได้แวะมาหาเพิ่นก่อน
แวะมาเบิ่งซอยกันนี่แหละ
แวะมาเบิ่งซอย
เนาะ
ซอยแล้วจะเป็นกำลังใจให้
มาแล้วก็แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวน้องเพิ่นน่ะนะ
โดยโดย
เบิ่งแย่งซอยกันนี่แหละได้เนาะ
ขึ้นมุ่งเลยเนาะวันนี้เนาะ
โดย
ฟังลุงน้อยกับเบาจะมั่มบ่
มองนี่เนาะอุดมสมบูรณ์ทั้งคนทั้งงัว เต็มหมดแต่ละเถื่อเนาะ
แม่น ไปซื้อกลับก่อนเลยล่ะเด้อโดยโดย
โดยเดินทางปลอดภัย ขอบคุณขอบใจหลาย
เอา มาแวะแวะเยี่ยมอีกเด้อนางเด้อ เยี่ยมมึงด้วยค่ะ
ว่าน้ำลายไหล
เยี่ยมไรไร
นะ
น่า
โดยเดินทางปลอดภัยทุกคนโดย
ไปไปกลับก่อนวันนี้โดยโดย
อยากกินก่อนก็ได้ลูกปิ้งไก่ปิ้งนะคะคันหิวค่ะ ไปเนาะพ่อพี่น้อง ตลาดกินน้ำมาสามทงเลย มันเป็นน้ำซื้อได้น้ำซื้อทงนึงกันน้ำละล้านนี่แหละที่ไหน โอ้ทางนั้นจะเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
สบายดีเด้อ
โดยลูกเจ้าหิวข้าวแห้งเลยสบายดี
โด
แกะเองเลยจูจัดแจงเองเลย
ย โอ
พี่น้องแม่บุญสบายดีเด้
้ โดยสบายดีน้องราตรี
อ
โดยสบายดี ก็เมื่อกี้ก็สบายเลยเนาะ
สบายดีอยู่บ้านมือ
ผู้น้องเมื่อยดึงแล้วก็ห้อยปล่อยซะว่ะ
โอ้เจ้าสามถงเจ้าเทใส่กันเลยบ่ลูก
เก็บขยะใส่นี่ล่ะ
นี่ลูกเอาเอาทงขี้อ่ะทีนี้นั่งไงเห็นไหมลูก
เอาเจ้าเฮ็ดลูกช่วยกันมันถึงจะได้กินไว้
โดยเนาะ
เอ้ย
สบุญกันมาเรียบร้อยป้าเจ้าสลาเนี่ยมือได้เด้หรือสบุญ
โอ้ข่อยท่าเจ้าไปซื้อสังกะสีบ่มาเจ้าคือว่า
กันนั่นแหละต่างคนต่างถ่ากันยังแบบพ่อนี่เจ้าเฮาถ่าเจ้าเจ้าถ่าเฮาอยู่แบบนี้แหละ
คันว่าข่อยเคแล้วว่าข่อยกินป้าเจ้าไหน
<laughs> เฮาเลยสิกินปลาเจ้า
มีแต่คนหิวข้าวติ
เมื่อกี้นี่สบุญถ่าเอาไปซื้อสังกะสีบัตรค้ามาแบบนี้เฮามาถ่าสบุญ
แต่ว่าเค ข่อยเมื่อยท่าแล้ว
เขาก็ออกไปบ่
อันนี้แล้วมันจากครัวมันถึงได้กินลาย
อืมมันพองเลยเนาะ
มันเป็นยัง
โอ้
ถ้วยว่าตัวนี้บ่ลูก มีสี่ใบนี่บ่
อยู่ในเฮือนก็มี
อยู่ใน
เอาไก่มาอีก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลย อย่าเพิ่งเลย
บ้านข่อยว่าภาษาบ้านนอกเฮาก็ตามตีนไก่
ปลา มื้อนี้กันเนาะ
ไก่เนาะ
เมื่อวานนี่สองมื้อนี่สาม
โดย จัดสุดใหญ่เลยมานี่
โดย
นี่ขึ้นนั่งสิก็ได้
เอามา
จานมากก็ได้
กินข้าวนำกันเด้อพ่อพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ยกเขานั้น
อันนี้ อันนี้ขอหน่อยสิชิมเบิ่งเด้อ
มาเด้อลูกน้อง
โดย
อยากรู้ว่าแซ่บบ่
เขามีบางน้อยที่เข่าด้วยล่ะ
มันก็สีจางๆนิดนึงมันไข่
อันนี้
แซ่บบ่แซ่บบ่
เขามีกับผู้ยาก
โดยเนาะ
แซ่บเด้นี่ทั้งแซ่บทั้งนัว
มามากินข้าวกันเด้อ
ทั้งแซ่บบ่ทั้งแซ่บหรือทั้งแซ่บ
เด้อไปน้องเด้อคิดชมคิดข้าวกินน้ำเด้อพี่น้อง
โดย
มันไม่ไม่เท้ามากินน้ำกัน
อ่ะกินข้าวกินน้ำเด้อพ่อพี่น้อง